ก็จะวันแม่แล้วใช่ไหมวันนี้ติน่าก็พามาดูการ์ดวันแม่นะคะ ในอเมริกาว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น section วันแม่นะ จริง ๆ วันแม่ของอเมริกามันอยู่ในเดือนพฤษภานะ มันผ่านมาแล้วนะ นี่แล้วก็นี้ อันนี้น่ารักดี Great moms get promoted to grandma อันนี้สำหรับแบบว่าแม่ที่กำลังจะได้เป็นคุณย่าหรือคุณยายนะคะ ใครมีลูกแล้วแบบว่า เอ้ย จะได้เป็นคุณย่าคุณยายแล้วนะแม่ นี่อันนี้เลยนะ หรืออันนี้น่ารักดี Mom, I know you do a lot for me. Go out of your way for me and do whatever you can to make me happy. And since it's Mother's Day, I just wanted to say I'm worth it. <laughs> I'm worth it แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าทุกอย่างที่แม่ทำมานะ อะไรก็แล้วแต่ที่แม่พยายามที่จะเลี้ยงดูหนูมาเนี่ย วันแม่เนี่ยหนูแค่อยากจะบอกแม่ว่า หนูเนี่ยโคตรคุ้มเลย มีหนูเนี่ยโคตรคุ้มเลย <laughs> นึกว่าจะบอกว่า I love you ไหม Mom, I'm worth it. โอเค โอ้อันนี้ cute อันนี้ cute. Can you zoom in like okay that moment when one of your hugs make me feel like it's going to be okay. อ๋อ อันนี้ก็คือความรู้สึกตอนที่แม่กอดแล้วรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันจะโอเค ทุกอย่างมันแบบมันจะผ่านไปหรืออะไรเงี้ย โอ้โห นี่น่ารักน่ารักนะคะหรือเอาอีกอันนึง โอ้ อันนี้ก็น่ารัก When in doubt, call mom or text, whatever <laughs> works. ก็คือเมื่อไหร่ที่สงสัยอะไรก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ที่ไม่แน่ใจ ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไง โทรหาแม่นะคะ หรือไม่ก็ส่งข้อความไปก็ได้นะ น่ารักมาก นี่อันนี้เอาไปใช้ได้เลย ถ้าใครแบบว่าให้เขียนแบบอวยพรแม่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ Thanks for always being there for me ก็คือขอบคุณที่อยู่กับหนูตลอดมา Happy Mother's Day from your daughter อันนี้สำหรับลูกสาวนะคะของลูกสาว นี่อันนี้ชอบนี้มากเลย ถ้าติน่ามีลูกนะ ติน่าอยากให้ลูกส่งการ์ดนี้ให้ติน่า My mom was always right about everything ก็คือแม่ถูกเสมอนะคะ แม่ถูกเสมอ แล้วก็อันนี้เอาไว้อวยพรวันแม่ได้ I'm so grateful for all your advice and wisdom, Mom. ก็คือรู้สึกขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำต่างๆ แล้วก็ความรู้ต่างๆที่แม่ให้มานะคะ อันนี้ก็โอเค หรือไม่ก็อันนี้ เนี่ย นี่ Mom hugs are the best in the whole world นะคะ ก็คือกอดแม่ดีที่สุดในโลก นี่เอาไปใช้ได้เลยเนี่ยเป็นคำคม Mom hugs are the best in the whole world. I'll never outgrow how good it feels to be loved by an amazing mom like you. โอ้โหก็คือหนูจะไม่มีวันเหมือนกับไม่มีวันลืม ไม่มีวันที่จะแบบว่าจะเป็นเด็กตลอดไป เพราะว่าการได้ความรักจากแม่เนี่ยมันสุดยอดมาก มันเป็นอะไรที่แบบ amazing มากนะคะ แปลยากนิดนึง <laughs> โอเค อันนี้ โอ้ Don't mess with mama bear นะคะ ก็คือแม่แบบว่าที่ห่วงลูกมากๆ เหมือนหมีอะไรเงี้ย Don't mess with mama bear แต่นี้ถ้าแบบให้กับแม่คนไทยแม่อาจจะรู้สึกว่า นี่ว่าฉันอ้วนเหรอ ว่าฉันเป็นหมีเหรอ Happy Mother's Day to the fiercest mom I know ก็คือ Happy สุขสันต์วันแม่กับแม่ที่แบบว่าร้ายแม่ร้าย <laughs> แม่ร้ายที่สุดที่เคยรู้จักมาอะไรอย่างงี้ออกแนวคำชมมากกว่านะคำชมมากโอเค Hold on, one last thing, one last one. นี่ I like this one. เนี่ยชอบอันนี้ She is strong, she is determined, she is tough, she is amazing. แปลว่าแม่เป็นคนอะไรแข็งแกร่ง มุ่งมั่น แข็งแรง แล้วก็ amazing มาก สุดยอดมาก She's my mom. Happy Mother's Day. ถ้าติน่ามีลูกนะ เอาอันนี้มาให้ติน่าจะมีความสุขมากนะคะ <laughs> โอเค ยังไงติน่าก็สุขสันต์วันแม่เนาะ Happy Mother's Day สำหรับแม่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ติน่าก็มาให้ดูเฉยๆว่าการ์ดวันแม่เป็นไงบ้าง ก็เอาคำศัพท์เหล่านี้เนาะ เอาไปใช้กับแม่ได้ หรือเอาไปลงใน status Facebook Instagram หรือว่าTikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้เนาะแล้ววันนี้ติน่าก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ให้ TiNathan Channel หรือตามติน่าที่ Facebook Tina Taylor ก็ได้ วันนี้แบบว่า <laughs> ถอดแม็กซ์ไม่ได้อยู่ข้างนอกเขาไม่ถอด <laughs> เพราะนั้นวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ